สวัสดีค่ะเมย์ค่ะวันนี้เมย์มาอยู่คลอง12ลำลูกกาปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะเมย์พาทุกท่านนะคะมาชมท้ายแปลงของที่ดินนะคะที่ดินมีทั้งหมด9แปลงนะคะตอนนี้นะคะเหลืออยู่7แปลงนะคะ ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะคือท้ายแปลงของที่ดินนะคะ นี่นะคะตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ธงแดงนะคะ แล้วก็เสาปูนตรงนี้นะคะ ไปถึงทางด้าน นู้นเลยนะคะเสาปูนทางด้านนู้นเลยนะคะ อันนี้คือด้านท้ายแปลงนะคะแปลงนี้เป็นแปลงที่9นะคะ318ตารางวานะคะนี่นะคะบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะที่เราประกาศขายนะคะหน้ากว้างของแปลงที่ดินนะคะอยู่ที่25เมตรนะคะส่วนความลึกนะคะอยู่ที่49เมตรนะคะ ดูจุดเด่นของแปลงที่9นะคะ แปลงที่9จะมีต้นไม้2ต้นนะคะ นี่นะคะมีต้นไม้2ต้นนะคะ ราคาและรายละเอียดนะคะเมย์จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ทุกท่านนะคะสามารถไปดูได้ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะแมคโครได้เข้ามาปรับเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ได้ เพิ่มถนนนะคะให้อยู่ในแนวของ เสาปูนทางด้านนี้เลยนะคะ ก็จะเห็นความสวยงามของที่ดินนะคะ ที่ดินนะคะทุกแปลงนะคะจะหันหน้าไปทางด้านทิศใต้นะคะ ถ้าปลูกบ้านนะคะหน้าบ้านก็จะร่มทั้งวันนะคะ แล้วก็ ตรงหน้าบ้านนะคะก็จะมีต้นไม้นะคะเป็นของเพื่อนบ้านนะคะก็จะดู ร่มรื่นและก็เย็นนะคะเย็นทั้งวันเพราะต้นไม้เยอะมากๆเลยนะคะ แปลงที่9แล้วก็แปลงที่8นะคะแปลงที่8นะคะ320ตารางวานะคะ ต้นไม้ก็จะเยอะหน่อยนะคะ เกือบจะทั้งหน้าเลยนะคะนู่นนะคะ แปลงที่8นะคะต้นไม้เยอะมากมีต้นมะขามต้นประดู่นะคะ ถ้าใครชอบต้นไม้เยอะๆนะคะแนะนำเลยนะคะแปลงที่8นะคะ ต้นไม้เยอะมากเลยนะคะหน้าแปลงนะคะอันนี้คือบรรยากาศในแปลงที่ดินด้านท้าย ของที่ดินนะคะ ตรงด้านนู้นก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้า ทุงถนนนะคะถนนด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีต เป็นถนนวิ่งไป ลำลูกการังสิตนครนายกนะคะตอนนี้นะคะ ตรงถนนทางที่จะเป็นถนนทางนู้นนะคะ มีไฟฟ้า มีไฟทางนะคะอบต.บึงคอไหได้ดำเนินการ ทำไฟทางนะคะ ก็จะมีแสงสว่างนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินที่สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็อนาคตดีนะคะ ที่ดินของเรานะคะโฉนดครุฑแดงนะคะ แล้วก็โฉนดพร้อมโอนทุกแปลงนะคะ อันนี้คือบรรยากาศด้านท้ายแปลงของที่ดินนะคะ อยู่คลอง 12 ลำลูกกาปทุมธานีนะคะ ก็คือไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็ได้ข่าวมาอีกนะคะ ลำลูกกาของเรานะคะ จะมีสวนสัตว์นะคะ สวนเลี้ยงม้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ใช่ไหมคะสวนเลี้ยงม้าไหมคะ อ๋อ ได้ข่าวมานะคะ ลำลูกกาจะมีสนามม้านะคะ เกิดขึ้นนะคะ ไม่ไกลจากที่ดินของเรานะคะ ห่างสักประมาณ 10 โลได้นะคะ โดยประมาณนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจที่ดินคลอง 12 ลำลูกกาปทุมธานีนะคะ add ID Line เมนะคะ 0924982979 ค่ะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้เมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ